มองเห็นกัน ค่ำเช้าบ้านเราอยู่เคียง ยินสำเนียงยนเธอเคียงกันแล้วอยากตาย เหมือนคนบาปต้องคำสาปให้ช้ำใจตาย สุดเปล่าเปลี่ยวระทมเดียวดาย ด้วยผาดหมายชายที่ไฟปอง ช้ำอะไรเช่นนี้ รักคนมีเจ้าของ สวัสดีค่ะ หมอดาเองนะคะ วันนี้หมอดาก็จะมาคุยต่อละค่ะ พาคุยนะคะ ก็เมื่อกี้หมอดาดูข่าวนะ ข่าวทางทีวีอ่ะ คือได้ยินแว่วๆว่า อ่า ดาราของเราอ่ะ ขวัญใจของหมอดาคนหนึ่งเหมือนกัน คุณวินัยไกรบุตรนะนะ เขาต้องทำเรื่องกู้เงินสองล้านเพื่อรักษาตุ่มน้ำพองที่ตัวเขาอ่ะ แต่หมอน่ะไม่รู้จะติดต่อเขาได้ยังไง และเขาจะมีความเชื่อถือในตัวหมอไหม หมอสงสารเขามากเลย หมอเคยเห็นเขานะ ที่สนามหลวงวันสงกรานต์น่ะ คู่เขาขึ้นรถแห่ แห่รอบสนามหลวงอ่ะ เออ พวกเราก็มองเห็นตัวนิดเดียวคุณหนิงปณิตาแล้วไงเนี่ย อ่า แล้วก็คุณวินัยเนี่ยนั้นก็ยังหนุ่มอยู่ คุณหนิงก็ตัวนิดนึง คุณวินัยก็ตัวไม่ใหญ่มากหรอก เออ ก็เป็นขวัญใจของหมอเหมือนกัน ก็สงสารเขามากเลย แต่ไม่รู้จะติดต่อเขาได้ยังไงเนาะ แล้วเขาจะเชื่อเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ กะค่าดอกไม้ไหว้ครูแล้วเหรียญหนึ่งสลึงกันเนาะ เขาจะเชื่อเราไหมอ่ะ อืม กับเหล้าขวดนึงเงี้ย ดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยเนาะ ถ้าเขาเชื่อเขาก็มีสิทธิ์หายนะ แต่หมอไม่รู้จะติดต่อเขาได้ยังไง อืม อันนี้หมอก็จะจะคุย จะคุยต่อนะคะ เรื่องอุบัติเหตุนะ หมอจะบอกให้ หมอเคยนะ อ่า อยู่กับลูกสาว แล้วก็ลูกสาวก็ง่วงนอนแม่ก็ เออ เดี๋ยวแม่จะไปธุระหน่อยนะ ไปที่วัดราชสิงขร ก็ขึ้นเรือด่วนขึ้นไป แล้วก็จะข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง เชื่อไหมคะ รถ รถก็จอดให้หมดเลย หมอก็กำลังจะข้าม ก็ใส่รองเท้ากำมะหยี่สีเขียว พอลงไปที่ฟุตบาทอ่ะ หมอกำลังจะข้ามอ่ะ หมอเห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งมันเลี้ยวเปี้ยวเป้าเปี้ยวเป้าเปี้ยวเป้ามาตามท้ายรถอ่ะ พุ่งมาที่หมอ หมอตัดสินใจกระโดดเลยอ่ะ ทิ้งรองเท้าอ่ะ มอเตอร์ไซค์คันนั้นน่ะย่ำรองเท้าหมอไปเลยอ่ะ นั่นแสดงว่าถ้าหมอไม่ ไม่กระโดดอ่ะ หมอโดนไหม เออ โห หวาดเสียวมากเลยล่ะค่ะ และอย่างหนึ่งนะคะ เรื่องประตู ประตูบ้านเหมือนกันที่หมอว่า เอ่อ เปิดไว้อ่ะ ก็มีอยู่วันหนึ่งอ่ะ ประมาณสองทุ่มกว่าได้มั้ง ก็มีคนที่ ที่เคยไปกับหมอที่ดำเนินไปหาลูกอ่ะ เป็นเพื่อนอ่ะ ที่ว่าเป็นคนไม่ใช่คนไทยอ่ะ อ่า เขาวิ่งเข้ามาในบ้านหมอแล้วก็มีคนตามเข้ามาอีกสามคน อืม ตามเข้ามา ตามเข้ามาแล้ว คนนี้ก็บอกน้องดาน้องดาช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยไหลฟงด้วยช่วยไหลฟงด้วยเออ นี่เขาก็หมอก็ถามเรื่องอะไรผู้ชายคนนั้นก็บอกว่ามันเป็นหนี้อ่ะมันเป็นหนี้ผมอ่ะส่งไม่ครบอ่ะส่งไม่ครบอ่ะหมอถามอะไรเหรออะไรเหรอไม่ครบเขาบอกว่า เขาก็เอ่อเพื่อนก็บอกว่า คือคนผู้หญิงคนนี้เขาก็บอกว่า อืมส่งไปแล้วอ่ะสิบสองวันอ่ะ แล้วจะตัดบัญชีก็ไม่ให้ตัดแล้วก็ จะบังคับให้ส่งก็ไม่มีส่งก็ก็จะตัดบัญชีไงก็คิดดอกไปสิเขาก็แบบเขาก็แบบทำท่าแบบจะทำร้ายนะแบบว่าเงี้ยหมอก็บอกเขาอ่ะมันเอางี้แล้วกันนะคุณเขาเขากู้คุณไปเท่าไหร่เขาบอกพันหนึ่งพันหนึ่งก็ส่งวันละสี่สิบก็สามสิบวันถ้าส่งห้าสิบก็ยี่สิบสี่วันแล้วก็ส่งไปสิบสองวันใช่ไหมคะเขาบอกครับบอกเอาอย่างนี้แล้วกันนะเดี๋ยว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 ดาจะไปส่งให้แล้วกันที่เขาแบบเหมือนกับว่าวินรถของเขามีรถของเขาใช่ไหมวินรถสองแถวปากซอยอ่ะเออ เขาบอกแล้วทำไมคุณดาต้องมารับผิดชอบบอกไม่เป็นไรหรอกค่ะเขาก็คนรู้จักกันคุณก็จะได้เงินคืนด้วยไงคะขาดอยู่ สิบสองวันใช่ไหมอ่าโอเค หมอดาแน่ใจเอ้ยคุณดาแน่ใจบอกแน่ใจค่ะ <laughs> พอรุ่งขึ้นหมอนะตั้งแต่วันนั้นมาสิบสองวันหมอต้องเดินไปที่วินรถสองแถวปากซอยทุกวันเลยจนครบสิบสองวันอ่ะหมอไปฝากไว้วันไว้วันละสี่สิบสี่สิบห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยหมอก็ไปฝากอ่ะคือขาดกี่วันคือเขาส่งวันละสี่สิบห้าสิบหมอก็ไม่รู้อ่ะ <coughs> หมอก็นึกว่าอ้าวทำไมคนเรามันต้องต้องเป็นหนี้อ่ะเป็นหนี้เขาทำไมหมอก็ว่าเงี้ยเป็นหนี้เขาทำไมเขาก็บอกว่า ก็เหมือนกับว่านะมันมันการพนันมันก็รอบตัวนะ คือ คือเหมือนกับว่านักเสี่ยงโชคมันเยอะอะ <laughs> ที่หมอรู้อะนะก็เยอะอะก็โอ้โหเป็นหนี้กันเยอะแยะเลยบางทีหมอนอนนะหกโมงเช้าหมอตื่นมาเนี่ยมานั่งรอกันที่หัวนอนแล้วมาเคาะประตูกันแล้ว เออประตูหมอมันแบบมันเปิดได้มันเป็นกลอนแบบไม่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 ได้ใส่กุญแจไงประตูสังกะสีข้างนอกใหญ่ๆอ่ะเขาก็จอดรถอยู่เจ้าของบ้านก็จอดรถอยู่เงี้ย นั่งตอนเช้าก็ยืมไปแล้วตอนเย็นคืน เช้ามายืมเย็นคืนหมอก็นึกในใจ เอางี้ดีกว่าเอาไปก่อนแล้วกันแล้วมีเมื่อไหร่ค่อยมาคืนหมอก็มานั่งนึกว่าจะช่วยคนพวกนี้ได้ยังไงดีนะหมอหมอเรื่อง เริ่มยุ่งเรื่องชาวบ้านแล้วเออ ก็มีการทำธุรกิจเรื่องการเงินนี่แหละที่หมอโดนไปสามล้านนั่นแหละเออก็ช่วยกันก็ก็ดำเนินไปด้วยดีแต่ถ้ามันไม่มีการพนันมาแทรกนะพวกเขาก็คงไม่เบี้ยวหมอหรอกอืม ทีนี้หมอก็จะพูดเรื่อง คนเขาจะฆ่ากันน่ะเออสองหนนะหมอเนี่ยเกือบโดนลูกปืนแล้ว เออ เขาจะฆ่ากันน่ะเขาเอาปืนมาบอกว่าเขาจำท่าจะชักหมอบอกอย่าอย่ายิงนะมันไม่ดีคือมันมา มาก่อเรื่องตรงหน้าบ้านหมอหมอไม่รู้ทำไง หมอก็บอกอย่ายิงนะมันไม่ดีเขาบอกเจ๊ดาไม่เกี่ยวหลบไปบอกหลบได้ไงอ่ะโอ้โหคนแบบ อยู่อย่างนี้มันไม่ได้อ่ะเขาบอกถ้าไม่หลบโดนยิงจริงบอกก็โดนก็โดนดิ แล้วมาอีกเที่ยวก็เหมือนกันก็ไม่ใช่ใครหรอกเออคนรู้จักกันน่ะ เอาอีกแล้ว ทั้งเตะทั้งอะไร คนนึงก็ซุบหน้าลงไป ก็ก็จะยิงอ่ะ บอกว่าอย่ายิงนะ เออ เขาก็บอก ถ้า ถ้า ถ้าพี่ดาไม่หลบพี่ดาก็โดนเอง บอก เออ โดนก็โดน แต่ได้แต่ตายไปแล้วหมดเรื่องหมดราว ไม่อยากรู้ไม่อยากเห็น เออ ก็ถึงว่าไง อืม ทีนี้ก็จะพูดว่า เรื่องเช็คเหมือนกันนะ หมอทำธุรกิจอ่ะ เสร็จแล้วก็มีคนรู้จักกันนี่แหละ เออ ก็รู้จักไม่นานหรอก เขา เขาทำธุรกิจส่งนอกใช่ไหม เราทำธุรกิจค้าขายเราไม่เกี่ยว ก็มาตีสนิทนะนะ โอ้โห ยืมเช็ค จะเอาเช็คไปประกัน เพราะคนเนี้ยมันขายควายไม่สำเร็จไปนอกไม่ได้ ก็ขอยืมเช็คพี่ดาไปประกันไว้แล้วกันนะ เขาจะได้รู้ว่าคนเนี้ยมันมี มันมีเครดิต มีคนรับรองให้ แต่เราก็คิดว่าคงไม่ คงไม่ทำเราหรอก ก็เซ็นไปที่ไหนได้ โอ้โห เรื่องมาแดงตอนไหนรู้ไหมคะ ตอนที่มาเจอคนที่เขาเอาเช็คไป ไป ไป ไปแลกใช้ สามหมื่นน่ะ เขาบอกนี่นะ ถ้าไม่เห็นว่าท้องนะ จะจับติดคุกเลย หมอบอกจับเรื่องอะไร เขาบอกก็เซ็นเช็คมาแล้วไม่จ่ายอ่ะ เช็คเด้งอ่ะ บอก บอกจับเลย จับเลย บอกจับเลย จับไปเลย <laughs> จะได้ จะได้รู้เรื่อง เขาบอกยังไงคุณก็โดน เพราะคุณมันเซ็นชื่อ บอกก็ ก็จับไปเลย ไม่ ไม่เป็นไร จะได้สืบสาวเราเรื่องว่างั้น บอกถึงจะสืบสาวเราเรื่องว่าคุณยืม โดนยืมคุณก็ต้องโดน เออ แล้ว แล้วเช็คเนี่ยหมอ หมอมีปัญหาเรื่องการเงินใช่ไหม ก็ที่ว่าโดนโกงเนี่ย ก็เช็คเนี่ย เจ้าของธุรกิจที่ติดต่อกันเนี่ย เขาก็แบบว่า เอางี้ละกันนะ ไหนๆก็มันเยอะแล้วอะ เงินตรงเนี้ยนะ ก็ ก็ขอเช็ค ขอเช็คค้ำไว้ได้ไหม เขาจะได้อุ่นใจว่าถ้าดามีเมื่อไหร่ก็มาให้ บอกได้โอเค เอาไปเสร็จไม่อย่างนั้นเดี๋ยวหมายศาลมา หมายศาลมาหมอก็โมโห อะไรวะ โห บอกเอาไป เอาไป เอาไปประกันไว้เฉยๆแล้ว มีเงินก็ให้กันไป ผ่อนกันไป ไม่ยอม หมอไปเลยอ่ะ ไปที่สนามหลวงอ่ะ <laughs> ไปศาลอาญา เข้าไปเลย ใน ในใบเขา เขาบอกว่าบัลลังก์ยี่สิบหกใช่ไหม หมอ หมอไปเลย หมอก็เดินดูดูดูบัลลังก์ยี่สิบหกอยู่ตรงไหน หมอก็นั่งรอหน้าบัลลังก์ไม่มี ยัง ยังเช้าไม่มีใครมา สักพักหนึ่งก็มีเด็กผู้หญิงอ่ะ รุ่น แบบว่าผู้หญิงอ่ะนะ เด็กผู้หญิงอ่ะ เข็น เข็น เข็นแบบรถเข็นอ่ะ ใส่เอกสารเล็กๆน้อยๆก็เปิดประตูเข้าไป หมอก็มองมองจะทำยังไงดี จะได้รู้เรื่องสักทีวันนี้เป็นไงเป็นกัน ผมไม่ผิดนี่หว่าอะไรเงี้ย <laughs> หมอก็ยื่นหน้าเข้าไป หนูหนู เอ่อ พี่ต้องเข้าไปนั่งใน ใน ในห้องไหม เขาก็บอก พี่มาธุระเรื่องอะไร บอก อ๋อ พี่มาเรื่อง เรื่องเช็ค เขาบอก พี่เป็นโจทก์หรือจำเลย บอก จำเลย เขาบอก อุ๊ย พี่ พี่ พี่มานั่งนี่ พี่มานั่งนี่ พอนั่งปุ๊บ ปรากฏว่าทนายทนายโจทก์มาเข้ามาแล้วสองคนหรือไงไม่รู้นะบอกไม่ตอนนั้นยังไม่รู้นะเขาก็ถามผู้หญิงคนนี้ว่า เขาก็มองหน้าหมอหมอก็มองหน้าเขาเขาก็ถามกับผู้หญิงคนนี้ว่า <laughs> จำเลยมายัง <laughs> ผู้หญิงคนนี้เขาก็หมอก็อาปากจะพูดว่านี่ไงมันนั่งอยู่นี่ไง <laughs> หมอไม่พูดเพราะเวลามันใช่ไงเวลาของหมอที่ต้องขึ้นศาลต้องขึ้นน่ะ ผู้หญิงคนนี้เขาก็เอามือลอดมาใต้โต๊ะอ่ะกดกดหน้าขาหมอไว้ ยังไม่มาเลยเขาก็มองมาที่หมอเขาบอกยังไม่มาเลยยังไม่เห็นเลย แล้วเขาก็แล้วก็หันมาพูดกับหมอผู้หญิงก็บอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอหนูแป๊บนะหนูเสร็จธุระแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันนะพี่นะ เนี่ยหนูอันนี้เดี๋ยวหนูหนูทำงานก่อนอ่ะ หมอก็แวบออกเลย <coughs> แวบออก แวบออกเสร็จก็เขาเขาก็บอกว่า เอ๊ะทนายนั่นก็ออกไปสองคนน่ะ <coughs> ทางนี้เขาก็บอกว่า เดินมาบอกว่าพี่ไปที่ตรงนี้ตรงนี้นะคำนวณชโลปถัมภ์หรืออะไรเงี้ยอะไรไปปรึกษาเขานะงุ้นอย่างนี้อย่างนี้งั้นเออตรงนี้อยู่ตรงตรงนี้นี้หมอก็ไป พอไปเสร็จ ที่ที่ที่สำนักงานทนายนี่เขาบอกยังไงก็ต้องโดน ถ้าไม่มีเงินมาชำระอ่ะเขาก็ต้องจับใส่ใส่ใส่ ใส่ห้องขังใต้ถุนศาลก่อน แล้วต้องเอาเงินมาประกันเท่ากับที่ติดนั่นแหละ เออโอ้โหดีนะเนี่ยหมอหมอรอดมาได้ไงไม่เข้าใจเลยโว้ย เออรอดตายหวุดหวิดเพราะเด็กคนนั้นช่วยยังไม่เคยได้ไปขอบคุณแกเลยเออ ตายแล้ว <laughs> ทีนี้ก็ คุยเรื่องอะไรต่อมันมีหลายเรื่องเนาะ เออ ก็จะบอกว่าอ่าจะพูดถึงคนที่มีอาการนิ้วล็อกนะคะ นิ้วล็อกนะที่ที่แม่ค้านี่จะเป็นกันเยอะนะเวลา เอาหนังยางรัดถุงอะรัดถุงที่ขายของอะรัดมากๆเข้านิ้วมันก็ล็อกไง แล้วมีการไปผ่ากันอะผ่ามาบางคนก็ ผ่ามาแล้วก็ โอ้โหบางคนแขนบวมใหญ่เลยอะเสพอะทำงานไม่ได้อะไรแต่อะไรเงี้ยหมอจะบอกให้นิ้วล็อกก็มีวิธีแก้นะ อ่าให้คุณแบมือเสร็จแล้วเอามืออีกมือนึงอะเอาเอาอีกมือไปช้อนแบบแบมือนะแล้วคุณก็หงายมือแล้วอีกมือนึงก็ไปช้อนอยู่อยู่หลังมือนั้นช้อนเสร็จคุณก็เอานิ้วโป้งอะไปกดกดกดตรงโคนนิ้วของนิ้วไหนล็อกกันนะกดตรงโคนอ่ะขยี้มันขยี้เบาๆมันจะมีมันจะมีเหมือนกระดูกอ่อนๆนะขยี้ขยี้เสร็จแล้วคุณก็เอามือเนี่ยเอานิ้วอ่ะล็อกอ่าค่อยๆ แตะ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 เหมือนจะหักจะหักไปเรื่อยๆกับหลังหลังมือของหลังนิ้วของที่เป็นอ่ะนะเดี๋ยวมันก็คลายมันก็เด้งปึ๊กปักออกนะคะอย่าไปผ่าตัดเลยโอ้โหมันมันหายไม่ขาดหรอกเดี๋ยวก็เป็นอีกผังผืดอ่ะ ผังผืดมันเยอะ นะคะ ก็ มัน มีหลายเรื่องเลยหมอก็ติ๊กติ๊กไว้เวลาติ๊กก็แล้วมีเรื่องเพื่อนเหมือนกัน หมอไม่รู้นะ <laughs> มีเรื่องเล่าให้ฟังเพื่อนเนี่ย คือน้องสาวเนี่ย ไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้ให้เพื่อนเขาที่ทำงาน เราก็ไม่รู้นะว่าไปที่แท้แล้วเจ้าสาวคนนั้นก็คือเพื่อนเราที่เรียนโรงเรียนวิทยาสิริไอไอสวรรค์ด้วยกันน่ะ แล้วตอนเย็นๆเนี่ยก็จะต้องแอบเอาสมุดของเขาอะลอดเข้ามาให้หมอทำการบ้านให้จ้างหนึ่งสลึงมั่งสองสลึงมั่ง <laughs> จนกระทั่งน้องสาวบอกชื่อถึงได้รู้ว่าโอ้นี่เพื่อนเรานี่นา ก็เลยได้นัดเจอกันแล้วก็ไปเยี่ยมคุณครูกันอะไรอย่างเงี้ยก็ดีจังเลยได้เจอเพื่อนนะคะ แล้วก็มี อืม เนี่ยเวลาจดนะแหมรีบใหญ่จะ รีบจดเอาไว้ ติ๊กติ๊กเข้าใจแต่พอมาอ่านจริงๆอะโอ้ แล้วก็มีอีกอีกอีกเหตุการณ์หนึ่งนะน่าน่ากลัวเหมือนกันนะ น่ากลัวเหมือนกันก็แบบว่า คนในครอบครัว อืมไปมีเรื่องคนเข้าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมาฆ่าหมอนี่ เออคนนั้นไม่อยู่ก็จะฆ่าคนนี้แทนอะไรอย่างเงี้ยเออ ดักฆ่าเลยเพราะหมอจะต้องออกไปทำธุรกิจใช่ไหมหมอต้องออกไปเอาของอะไรเงี้ยตีสองครึ่งลูกสาวก็ได้แค่สองขวบฝ่าสามขวบเนี่ยก็จะไปด้วยตอนตีสองครึ่งบังเอิญในหลานชายวันนั้นน่ะ ไอ้หลานชายมันเกิดท้องเสีย แล้วมันก็จะบอกว่า อาอาผมผมอยากจะได้ธุรกิจของอามาทำได้ไหมบอกก็ลองสิก็ลองก็ลองดูก็ได้ก็บอกงั้นเดี๋ยวคืนนี้ผมจะไปเป็นเป็นเพื่อนอานะก็โอเคแล้วถ้าตื่นทันถ้าตื่นทันไปกับอาก็ไปนะตีสองครึ่งก็บอกครับ เออมันมันไม่ได้นอนไง <laughs> เพราะว่ามันท้องเสียก็เลยไปด้วยกันก็เหตุการณ์ก็ไม่มีอะไรพอตอนเช้าหมอทำงานเสร็จหมอก็เข้ามา ไปทำไปขายของเสร็จก็หมอก็เข้ามาก็แม่ของหลานเนี่ยก็บอกว่า ดามเดินเดินระวังมั่งนะคนก็ดักฆ่ามึงรู้ไหม อ่ะแต่แต่ถามไปแต่ถามมาที่แท้ลูกสะใภ้เขาอะเมียของหลานชายเนี่ยไปได้ยินมาว่าแม่ผัวเขากำลังคุยกับคนที่ดักฆ่าหมอว่า เมื่อคืนนะ ลูกมึงอะ เสือกนัก ออกไปกับมันทำไมไม่รู้กูดักจะดักฆ่ามันทั้งแม่ทั้งลูกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอือหือ หมอก็ไม่พูดอะไรหมอก็เฉยๆไอ้หลานชายรู้มันจะไม่ยอมมันจะออกไปซัดเขาบอกออกไปได้ยังไงตอนนี้ออกไปเธอก็โดนเลยสิไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นแล้วหมอก็ไม่ได้นั่นหมอก็มาเรียนโหราศาสตร์อยู่กับอาจารย์ก็ไม่รู้เรื่องไงมาอยู่ที่วัดบุพารามอ่ะเออ ก็อยู่บ้าน ใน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 พลนะนะเออเพราะว่าลูกสาว อาจารย์ของหมอเนี่ยเป็นลูกสาวของนายพลคนหนึ่งนะทีนี้ แต่แล้วหมอก็เห็นหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์ลงอ่ะว่าไอ้คนที่มันดักฆ่าหมอมันตาย เออโดนแทงตาย โดนแทงตายเสร็จแล้วก็เขาก็ตามจับหลานหมอสิตามจับหลานหมอหมอก็รู้แล้วล่ะว่าอะไรเป็นอะไรมาหลานหมอก็ก็หนีไปหลานหมอก็ประกาศก่อนไปว่าใครจะมาทำอาเขาเขาไม่ยอมเราต้องข้ามศพเขาไปก่อนผลที่สุดคนนั้นก็ตายหนังสือพิมพ์ลงหมอกลับมาตำรวจก็มารวบตัวหมอเลยถามว่าคุณว่าเขาจะเขาฆ่าจริงไหมบอกจริง เพราะอะไรถึงเชื่อว่าจริงบอกก็เขาดักฆ่าเราไง <laughs> ตำรวจก็เลยเชื่อเรื่องมันก็เลยไปแล้วตอนหลังมันไงหมอก็ไม่รู้เพราะหลานก็หายไปเลยทุกวันนี้ยังไม่เคยเจอหลานคนนี้เลย อืม แล้วหมอเนี่ยตอนที่แม่บอกไม่ให้เรียนเนี่ยหมอก็เป็นคนที่แบบอะไรนิดอะไรหน่อยมันก็เสียใจเสียใจ จนกระทั่ง ตัดสินใจเลยอ่ะ พอกลางวันเนี้ยเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าไว้แล้วใส่ใส่ใส่ถุงนะ สมัยก่อนมันจะเป็นถุงไอ้นี่ใช่ไหมถุงกระดาษโชคดีอ่ะ เออแล้วก็ นุ่งผ้าถุงเก่าๆสีฟ้า สีฟ้าเลอะยางกล้วยด้วยนะแล้วก็ใส่เสื้อลูกไม้สีชมพูถ้าเป็นปกติแล้วก็แอบถอดกุญแจกุญแจแม่แม่นั่งซักผ้าก็แอบก็นั่งคุยกับแม่แล้วก็ค่อยๆถอดรู้ในกุญแจอันไหนก็ ก็พอนั่งเสร็จตีหนึ่งได้มั้งตีหนึ่งได้หมอก็ลุกไปเหมือนคือไม่ได้นอนไงแบกเรือบดเลยแบกเรือบดมันก็ยาวใช่ไหมโอ้โหมันก็เก้งก้างเก้งก้างหมอก็ลงลงไปที่หัวกระไดนี่กระไดน่ะแล้วหมอก็ลงลงพายไปเชื่อไหมคุณวังเวงมากกลัวก็กลัวมืดก็มืดยังไงก็ต้องไปไปหา ไปหาที่เรียนให้ได้จะไปให้ได้หมอก็พายเรือออกไปเลยโอ้โหกว่าจะถึงปากปากคลองใหญ่นะกลัวน่ากลัวมากเลยอะกลับก็กลับไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมันไม่รู้จะกลับยังไงอะกลับโอ้โหมันมันไหนๆออกมาแล้วกลับไปก็โดนตีแน่หมอก็พายไปเลยพายพายไปถึงปากปากคลองนะ ปากคลองสังกะสีอะหมอก็แวะเข้าไปที่ศาลวิหารหลวงพ่อบ้านแหลมนะ แวะไปเสร็จก็เอาเรือก็เรือเอาเรือจอดไว้แล้วขึ้นไปนั่งตรงวิหารหลวงพ่อบ้านแหลม ก็มองซ้ายมองขวาก็ไม่กลัวหรอกเพราะว่า เรานับถือพ่อบ้านแหลมอยู่แล้วมาไหว้ประจำเวลามีงานก็มา เออ มันก็ตั้งแต่ตีหนึ่งกว่าไปจนทั้งตีสี่กว่าหมอก็มานึกในใจว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรถต้องออกเที่ยวแรกแล้วตีห้านึกนะหรือตีสี่ครึ่งไม่รู้หมอก็จำไม่ได้มันนานหมอก็พายเรือไปเรื่อยๆน้ำก็นิ่งนิ่งไม่เหมือนไม่เหมือนปกติธรรมดาหรอกโอ้โหคลื่นนี่บานเนี่ยหมอก็พายเรือไปเรื่อยๆแสงไฟที่ตามเสาไฟฟ้าก็สาดมาที่แม่น้ำนะน้ำนิ่งสนิทเลยไม่มีใครพายเลยมีหมอลำเดียวอ่ะพายไปถึงหัวรถหมอก็ดึงดึงเรือนะดึงเรือบดขึ้นไปเกยที่ที่ที่แห้งๆอะนะแล้วหมอก็หยิบโลโลม้วนผมมาเขียนกระดาษไว้ว่าถ้าถ้าใครนะเจอเรือลำนี้ให้ไปคืนที่บ้านแม่หมอบอกบ้านเลขที่ไว้แล้วหมอก็ขึ้นรถรถเที่ยวแรกอะ กระป๋องกระป๋องตุ๊กตงตุ๊กตาลุงตุงนางกระป๋องสังกะสีนะหมอก็ดึกดึกขึ้นไปด้วยอะไรหมอก็ขนขนแล้วพนักงานเก็บตั๋วเก็บเสร็จก็พูดกับคนขับพูดกับคนรู้จักว่าเด็กคนนี้หนีออกจากบ้าน พูดเงี้ยหมอก็ ทำไมต้องยุบทำไมต้องพูดว่าอะไรอย่างเงี้ยนะหมอก็นั่งไปจนถึงสายใต้ถึงสายใต้เสร็จหมอก็นั่งนึกว่า หมอก็นั่งอ่านไงอ่านว่ารถอะไรไปไหนเห็นสายสี่สิบก็คงจะผ่านสะพานพุทธ เราเคยเห็นนี่เพราะว่าเรือเรือทหารเรือทหารเรือเคยแล่นมาแล่นมาแล่นมาผ่านสะพานพุทธมาที่หน้าบ้านเราก็ยังเคยรับเราไปเที่ยวนั่งเรือเล่นแล้วก็กลับมาส่งที่โป๊ฝรั่งหมอก็นั่งเลย นั่งเสร็จก็งงไปก็งงมาว่าจะไปหาป้ายังไงดีนึกไงก็นึกไม่ออกนึกไม่ออกหมอก็ลง ลงตรงนั้นแหละลงตรงตรงท่าท่าท่ารถอ่ะหมอก็ลงเสร็จหมอก็เดินเดินเดินไปหมอก็ นั่งตุ๊กตุ๊กมาเลย นั่งตุ๊กตุ๊ก ไอ้ตุ๊กบอกลงพระอาทิตย์ลงท่าพระอาทิตย์ตุ๊กตุ๊กมันจะไปไหนก็ไม่รู้ผ่านบางลำพูก็อ้อมซ้ายอ้อมขวารู้หมอบอก เนี่ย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 จอดตรงนี้ก่อน หมอบอกเนี่ยค่ารถเท่าไหร่ประมาณพระอาทิตย์เขาบอกหกสิบบอกเอางี้แล้วกันเนี่ยวางไว้เลยหมอวางไว้เลยเจ็ดสิบบาทหมอหมอเพ่นเลยเพราะตุ๊กตุ๊กมันมันมันไม่มันไม่จอดตรงที่ท่าพระอาทิตย์มันอ้อมไปอ้อมมาอ้อมมาอ้อมไปหมอจำได้เนี่ยหมอเคยพายเรือมากับแม่ท่าพระท่าของบางลำพูอ่ะแม่มาทำฟันอ่ะหมอจำได้มาถ่ายรูปอ่ะหมอลงเสร็จหมอตึ๊ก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 ลงไปเลยลงเรือค่ะลงเรือเกียกข้ามไปฝั่งวัดดาวดึงเลยแล้วหมอก็เดินเข้าไปหาบ้านครูนะครูอ่ะ เออเข้าไปบ้านครูครูกลับจากโรงเรียนมาหมอดีใจดีใจเขาก็มี มีมาสอนเด็กนักเรียนนะนะเรียนพิเศษอ่ะพอที่สุดไปทำมาเด็กๆพวกนั้นอ่ะโอ้รุมหมอกันใหญ่เลยหมอช่วยสอนนะเด็กปสองปสามนะหมอก็ช่วยสอน แล้ว แล้วหมอก็ นึกว่าจะได้เรียนต่อไงพอดีแม่มาตามพ่อมาตามหมอก็เลยต้องกลับกลับมาทำสวนต่อเออนี่แหละเด็กไม่ดี ไม่ได้เรียนต่อโมโหไง แล้วก็คิดเอาเองว่าอะไรเป็นอะไร แล้วก็มีเรื่องเออ คุยถึงเรื่องไหนแล้วนะ พอเวลาทำคลิปเสร็จนะก็นึกได้ว่าโอ้โหเนี่ย ถ้าเรา ถ้าเราทำไมลืมเรื่องนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย อืมก็จะก็จะบอกนะคะว่า อ่า อย่าอย่าไป คนนิ้วล็อกนะอย่าไปผ่าตัดเลย ถ้าฟังคลิปหมอนะถ้าไม่ฟังคลิปหมอหมอก็ไม่รู้จะช่วยยังไงถ้าฟังคลิปหมอนะมาได้นะให้บอกหมอ เนี่ยคุณก็จับไปโคนนิ้วอ่ะทุกนิ้วอ่ะที่เป็นนั่นน่ะจับจับเสร็จคุณก็ค่อยๆค่อยๆแบบว่าเอามืออ่ะ ช้อนช้อนเอามือนะเอาเอาเอานิ้วเอามือเราอีกฝ่ายหนึ่งนะนิ้วโป้งอ่ะกดกดไปแล้วก็เอาอีกมือนึงอ่ะลองอ่ะเดี๋ยวมันก็จะเด้งดึงออกมาแล้วคุณก็จับคนคนนิ้วคุณอ่ะเดี๋ยวคุณก็หายไม่เป็นหรอก เชื่อหมอนะคะอย่าอย่าไปทำอย่างนั้นเลยแล้วเมื่อวานนี้นะ หมอก็ได้อุบัติเหตุมาแมบแมบเลย หมอหมอน่ะ บ้านลูกค้าหมอน่ะก็ทำใบมะกรูดใช่ไหม เสร็จแล้วหมอก็แบบชอบชอบเด็ดมะกรูดมันหอมหมอก็ช่วยเด็ด เด็ดเด็ดเสร็จก็จะกลับอยู่แล้วอ่า ก็เดินไงเดินก็เห็นว่านิดเดียวก็จะเอาไปให้เด็กที่ที่เขาทำงานอยู่ไม่ต้องให้เขาเรียกเขามาโอ้โหเดินไม่ระวังยกลังทีเดียวหมอก้าวลงไปหมอลื่นพลุดลื่นพลุดเสร็จก้นกระแทกไอ้มือก็ถือลังอยู่ศอกมันก็กระแทกกับกับบันไดอ่ะบันไดปูนอ่ะคุณเชื่อไหม แตกอ่ะศอกแตกแล้วหมอก็มึนไปเลย มึนมากเลยเนี่ยหมออืมแต่ว่าหมอยังไม่ไม่ยอมทาน้ำมันทั้งตัวนะงวดนี้หมอจะพิสูจน์ว่า วันนี้เมื่อวานตัวเมื่อวานใช่ไหม แล้วก็วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผลเป็นยังไงจะต้องรู้ว่าวันที่สามหมอก็ลองดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงไหมหมอก็เอานี่นะคะ อย่างน้ำตาลทรายนะ ธรรมดาน้ำตาลทรายแดงนะหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เหล้าขาวประมาณสี่ห้าช้อนโต๊ะนะ แล้วคุณก็คนให้มันละลายละลายนะ กินเข้าไป มันก็จะไปช่วยละลายเลือดที่ที่เป็นก้อนอ่ะ อันนี้อันนี้เป็นตำราจีนนะ หมอได้มานะ อ่า เป็นตำราจีนแล้วก็ ก็หมอได้มาเนี่ย แต่ถ้าโดนไปโดนตกรถมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบตัวช้ำอ่ะ โดนก็ซ้อมมา โดนก็ทำร้ายมาเหมือนนักมวยอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยค่ะ ก็ได้ผลน่ะ แต่แต่ผัวซ้อมเมียตีนี่หมอหมอไม่รู้นะว่ามันจะหายไหมนะอ่าแล้วก็ มีมีเรื่องที่ว่าคนเป็นอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ กลากเกลื้อนนะนะกลากเกลื้อนนะหมอหมอหมอก็มีนะมีมีมีคนบอกมานะอันนี้ไม่ใช่ของหมอเองนะไม่ใช่หมอรู้มาเอง คนก็บอกมาอีกทีเขาให้คือเป็นดอกดอกดวงดวงนะบางคนเหงื่อเค็มอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะเอาเอาไม้ไผ่อะไม้ไผ่ไม้ไผ่อะนะขูดขูดขูดตามตัวเสร็จแล้วก็เอาเอามะนาวอะ แบบถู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 ไปนะคะ แล้วเขาก็เอาเนี่ยยายาตั้งอะ แล้วเอารองน้ำฝนกลางแจ้งไว้อะ แล้วก็เอายาตั้งกับกำมะถันน่ะคลุกคลุกไปในน้ำฝนนะนะแล้วก็มาทาบ่อยๆมันก็จะหายอันนี้อันนี้คนอื่นเขาบอกมานะก็ถ้าได้บุญกุศลก็ขอให้ได้กับคนที่บอกแล้วกันนะคะค่ะวันนี้หมอไม่มีอะไรแล้วนะหมอก็บอกตรงนี้ละค่ะสวัสดีนะคะ